Test เอง ผมเห็นเฮีย test แล้วเวลาเฮียทำเสร็จเฮียต้อง test ก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละมันอย่างเนี้ยของใหม่มันฝืดเนี่ยแข็ง <laughs> เรา
เวลาเฮียจะหมุนนะครับเฮียปรับตรงนี้ก่อนนะปรับตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วก็หมุน
อ่า
พอเสร็จปุ๊บเฮียก็ตั้งขึ้นนะครับคราวนี้จะนั่ง
อืม
นะเฮียก็ปรับได้เลย ให้เฮียปรับลงก่อนนะครับ เนี่ยเวลาจะหมุนใช่ไหมฮะเฮียปรับตรงนี้ก่อนปุ๊บแล้วก็เฮียกดให้มันเลยล็อกมันออกไปพอเลยล็อกก็ปล่อยเลยแล้วก็หมุน
ปล่อยมันหลุดออกมาแล้วมันออกล็อกแล้ว
ใช่มันออกจากล็อกมันนะครับเสร็จแล้วก็พอได้ปุ๊บเฮียก็ถอยหลัง
มันแน่นเลย
อีกสักครู่หนึ่งนะ
อ่ามันยังใหม่
เฮียใช้ไปอีกสักพักหนึ่งแล้วมันจะลื่น
ยังใหม่ ยังใหม่
<laughs> มันใหม่
ยังใหม่ ก็มันใหม่ไงก็อยากจะเอาของใหม่เอาของเก่าอะ
คือถ้าเฮียทำเบาะหมุนแล้วเนี่ยถ้าเฮียสไลด์ไม่ได้ เวลาที่เราหมุนเนี่ยบางทีมันติดเนี่ยอย่างสมมติว่าเฮียถอยหลังไปอย่างเงี้ยยังหมุนไม่ได้ละ เพราะว่ามันจะชนตรงนี้
ติดเสา
ใช่มันจะติดเสาเนี่ย อันนี้ได้
ถ้าตั้งห่างหน่อยไม่เป็นไรห่างเสาหน่อย
อันนี้ได้ เรียบร้อย
เออลืมรอ